วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่ นาที ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรงตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายพิเศษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เรื่อง การเกิดเนื้องอก อองโคจีนีซีส พระราชทานแก่นิสิตและคณาจารย์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นครั้งที่ สามสำหรับวันนี้ทรงบรรยายในหัวข้อ Tumor Suppressor Gene และหัวข้อการก่อตัวและการกระจายตัวของมะเร็ง โดยในช่วงเริ่มต้นทรงอธิบายถึงหน้าที่และบทบาทของ Tumor Suppressor Gene
Tumor Suppressor Gene ที่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการเกิดมะเร็ง Cell Proliferation หรือการเพิ่มจำนวนของเซลล์ เป็นส่วนสำคัญในการเกิดมะเร็ง ซึ่งในเซลล์ การเพิ่มจำนวนของเซลล์นี้จะถูกควบคุมโดยอองโคจีน ซึ่งเป็นตัวโปรโมทให้เกิด growth และมี tumor suppressor gene ซึ่งสามารถยับยั้ง growth ในตัวเป็นตัว counterbalance หรือเป็นตัวถ่วงดุล
สำหรับในภาวะปกติ Tumor Suppressor Gene หรือยีน พี ห้าสิบสาม จะทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของเซลล์ในหลายลักษณะ หรือมีบทบาทเสมือนตำรวจคอยตรวจความผิดปกติทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้น โดยจะสร้างโปรตีนที่มีหน้าที่ในการยับยั้งการเจริญของเซลล์ไม่ให้มีปริมาณมากเกินไป และยังมีบทบาทในการควบคุมการตายของเซลล์เมื่อเซลล์สิ้นอายุขัย หรือเมื่อมีความผิดปกติของ ดี เอ็น เอ หรือโครโมโซม ซึ่งไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้วดังนั้นเมื่อยีนเหล่านี้เกิดความผิดปกติเช่นการกลายพันธุ์หรือสูญหายไปจากเซลล์ ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่ในการยับยั้งหรือควบคุมการเจริญของเซลล์ เซลล์จึงจะมีการเพิ่มจำนวนอย่างไม่หยุดยั้ง และจะทำให้เกิดมะเร็งขึ้นในที่สุด เช่นการกลายพันธุ์ของยีน พี ห้าสิบสาม ที่พบในโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้ ทั้งนี้ยังทรงบรรยายเปรียบเทียบคุณลักษณะของอองโคยีนส์และ Tumor Suppressor Gene เพื่อให้นิสิตเกิดความเข้าใจได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นจากนั้นทรงบรรยายต่อเนื่องในเรื่องการก่อตัวและการกระจายตัวของมะเร็ง โดยหลังจากที่เกิดการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ขึ้นในเซลล์แล้ว จะเข้าสู่ขั้นก่อตัว โดยสารที่ส่งเสริมให้เกิดมะเร็งที่เรียกว่าสารโปรโมเตอร์ ซึ่งจะไม่มีผลต่อสารพันธุกรรมภายในเซลล์โดยตรงเหมือนสารก่อมะเร็ง แต่จะทำหน้าที่จับกับตัวรับสัญญาณที่มีความจำเพาะอยู่บนผิวเซลล์ ส่งผลให้เกิดการเพิ่มจำนวนของเซลล์ผ่านกลไกต่างๆ พร้อมทรงยกตัวอย่างรูปแบบการทดลองเกี่ยวกับการเกิดมะเร็งผิวหนังในสัตว์ทดลอง ที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของสารก่อมะเร็งที่ไม่มีผลต่อสารพันธุกรรม หลังการเพิ่มจำนวนของเซลล์ที่ผิดปกติในขั้นก่อตัว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของเซลล์เหล่านี้มากขึ้น จนเข้าสู่ขั้นกระจายตัว ซึ่งจะมีการกลายพันธุ์และการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเพิ่มมากขึ้น มีผลต่อการแสดงออกของยีนทำให้เซลล์เหล่านี้ขยายตัวเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว โดยในช่วงแรกจะอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดมะเร็ง ซึ่งหากตรวจพบในระยะแรกจะมีโอกาสรักษาให้หายได้ แต่หากปล่อยให้เซลล์มะเร็งเริ่มลุกล้ำไปยังบริเวณใกล้เคียง ผ่านระบบหลอดเลือดและท่อน้ำเหลือง และการกระจายตัวออกไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะอื่นๆที่อยู่ห่างออกไป จะทำให้แพร่กระจายไปสู่หลายระบบในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนและสัตว์ป่วยด้วยโรคมะเร็งเสียชีวิต อย่างไรก็ตามในปัจจุบันมีความรู้ในเรื่องขั้นตอนส่วนใหญ่ของการเกิดมะเร็งแล้ว แต่ยังขาดความเข้าใจในเรื่องของการรุกล้ำและการกระจายตัวที่ยังไม่สมบูรณ์ จึงเป็นปัญหาหลักที่ต้องศึกษาและค้นคว้าวิจัย เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพยาธิสภาพของโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตลอดจนการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ทั้งในคนและในสัตว์ต่อไป